ยกมือแล้วตอบดีกว่า ใช่ครับ เอ้าสุดยอดเลยไม่มีหรอกครับ เด็กโรงเรียนนี้เก่งแต่เรื่องไม่เข้าท่าเรื่องดีๆยังไม่กล้าไม่เก่ง สมมติว่าโต๊ะตัวนี้มันหนักมากถ้าเราไม่ออกมายกมันจะยกขึ้นไหมครับ แต่ถ้าเธอออกมายกมันอาจจะขึ้น50ไม่ขึ้น50โลกนี้ไม่มีอะไรยากการขับเครื่องบินถ้าเกิดว่ามันยากคงไม่มีใครขับเป็นแต่ถ้าเกิดว่ามันง่ายพวกเธอก็คงจะขับได้หมด คนที่ปั่นจักรยานปล่อยมือได้บอกว่าโอ้โหเรื่องหมูหมูแต่คนที่หัดขับจักรยานนะครับหัวเข่าแตกไปแล้วหลายเข็ม โลกนี้ไม่มีอะไรง่ายและยากโลกอยู่ที่ความกล้าและความพยายาม คนที่กลัวผิดและไม่กล้าตอบยังดีกว่าคนที่ตอบผิดนะครับเก่งมากยืนเลยครับประนมมือตอบด้วยนะครับ เกิด นี่มันฉลาดขึ้นไหมเนี่ยมันทำให้พระอาจารย์ฉลาดขึ้นไหม เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต จริงๆอ่ะเกิดมาใช้กรรมอ่ะเขาเกิดมาชดใช้กรรมเนี่ยถูกแล้ว 50% นะอนุออกมานี่ดีกว่าออกมานี่ออกมานี่ ตบมือให้เพื่อนหน่อยฮะตบมือให้เพื่อนหน่อย มีหลายคำถามเลยลูกอ่ะจิบใหม่หน่อยจ้ะจิบใหม่หน่อย ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
ชื่อนงนภัสค่ะ
ไม่ชื่อพ่อเธอ
ชื่อชัยค่ะ
อ๋อบนเล่นเราชื่อแม่เธอ ล้อเล่นแล้วแหละชื่อเธอ
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อแป้งนะครับแป้งมีครอบครัวยัง
มีค่ะ
มีดูอายุเท่าไหร่ละ
15
15นะครับแป้งอายุ15ปีอยู่ม
3ค่ะ
.3 มีครอบครัวแล้วนะครับ
มีพ่อมีแม่ค่ะ
อะไรนะ
มีพ่อมีแม่
อ๋อแล้วมีลูกทั้งหมดกี่คน
ไม่มีค่ะ
พ่อแม่เธอไม่มีลูกอ่ะ
2 คนค่ะ
สองคนนะครับแป้งอายุ15ปีมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนนะครับ ก็น่ายินดีนะครับโรงเรียนของเรายังต้อนรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะ แป้งมีแฟนหรือยังลูก มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
นิสัย แป้งมีแฟนแล้วนะครับแฟนมาไหมวันนี้ มาด้วยเหรอ โอ้โห ไหนดูคนโชคร้ายหน่อยคนไหนฮะ เดี๋ยวเขาบอกว่ารักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายลมแป้งรู้สึกไงลูก
ค่ะ
ความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายลม เธออย่าบอกนะว่าหนูจะกางร่มและจุดเทียนนะ นิสัย เอาถามอย่างนี้ดีกว่าถามอย่างนี้ดีกว่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ยตั้งแต่คบกันมาเนี่ย ตั้งแต่คบกันมาเนี่ย เคยถูกเนื้อต้องตัวกันบ้างไหม
เคยบ้าง
นิสัยมากเลย อ่ะเธอจำไว้อ่ะประนมมือเอ้ยกอดเอาไว้กอดเอาไว้เดี๋ยวพวกหนูจะไม่มีสมาธิตอนนี้แป้งกำลังเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาชิ้นหนึ่ง โฆษณาชิ้นนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะออกแบบเอง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีคุณค่านะครับเป็นคนที่มีคุณค่าเพราะว่าเขาแค่เคยแตะเนื้อต้องตัวเองนะครับแต่ยังไม่เคยทำอย่างอื่นนะ
ไม่ค่ะ
ยังไม่ทำนะ ไม่ได้หลอกถามนะอย่างอื่นไม่ได้ทำนะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้กินข้าวอะไรด้วยกันไม่เคย
เคยเหรอ
เธอคิดอะไรเธอคิดอะไรอ่ะ เธอคิดอะไรเนี่ย นิสัย บางคนนะพ่อแม่เลี้ยงเรามาตลอดชีวิตนะพ่อแม่เลี้ยงเรามาตลอดชีวิตทำกับข้าวช่วยพ่อช่วยแม่สักครั้งยังไม่เคยเลยแต่ผู้ชายเลี้ยงข้าวเรามื้อเดียวยอมเป็นของเขาแล้ว นิสัย เอางี้เอาก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้อาจารย์จะบอกอะไรนะจริงๆนะของมีค่าหนูรักษาไว้ดีแล้วของมีค่าชิ้นนั้นยังอยู่กับเราใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
อะไรเธอคิดอะไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ของมีค่าอ่ะก่อนเอาไว้ครับ ของมีค่าควรจะอยู่กับคนที่เขาเห็นค่า ถ้าเคยใช้ของมีค่าไปให้กับคนที่เขาไม่รู้คุณค่า อีกหน่อยเธอจะเป็นคนที่ไร้ค่า ผู้หญิงเราต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวถ้าผู้ชายจับเนื้อต้องตัวเราปุ๊บถ้าเราไม่ยอมดิ้นนะถ้าเราไม่ยอมดิ้น ถ้าเราไม่ยอมสะบัดมือ อะไรสักนิดนึงผู้ชายคนนั้นจะไม่ทำอะไรเกินเลยกว่านั้น ไม่มีครับ 90% จะต้องลุกคืบเข้ามา เราเกิดเป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวเขาจับเราหนึ่งครั้งต่อยปากหนึ่งทีเลยครับ จับ3 ครั้งต่อยร่วงหมดปากเลยครับ สุนัขตัวไหนเราเดินไปเตะปากมันถ้าสุนัขตัวนั้นมันกัดแล้วนิ้วขาดสุนัขตัวนั้นเราจะกล้าเตะมันไหม ไม่กล้าเธอจำไว้ของถ้าสมมติว่าพระอาจารย์มีพระรุ่นหนึ่งวางอยู่ตรงนี้ แป้งแป้งแป้งมารับรางวัลจากพระอาจารย์พระอาจารย์ให้ฟรีเลย ของนี้มันจะมีคุณค่าไหม
ไม่ค่ะ
ใช่แล้วใครมีวะ ของที่ให้ง่ายมันไม่มีคุณค่าหรอกผู้ชายคนไหนเธอง่ายกับเขาเขาก็ทิ้งเธอง่ายเธอจำไว้ ผู้ชายถึงมันจะเหี้ยม ถึงมันจะเหี้ยมถึงมันจะเร็วยังไง นะครับถึงจะเหี้ยมจะเร็วยังไงผู้ชายคนนั้นถ้าจะหาคนมาเป็นศรีภรรยาเขาก็ต้องหาคนที่ดี ใช่ไม่ใช่ครับ รู้จำไว้นะอย่าชิงสุกก่อนห่ามเรายังมีเวลาเรียนรู้กับเรื่องพวกนั้นอีกเยอะมากสื่อต่างๆถ้าเธองดได้เธออย่าไปดูมันนะที่มันจะมาเร่งเร้าความรู้สึกของเราตั้งใจเรียนลูกอายุเท่านี้ โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นสาธารณสุขค่ะ
อยากเป็นสาธารณสุขคิดว่าอยากเป็นไอ้สัปเหร่อ หน้าตาเหมือนกระรอกใส่วิกนะครับ เดี๋ยวมอบก่อนให้นิดนึงดีกว่า ก่อนเดินแป้งขยับมาด้านนี้นิดนึงลูกโอเค หัวใจเราจะได้ตรงกัน แป้งสะบัดผมไปนิดนึงลูกมันไม่สวยโอเคจะได้มีผมข้างๆหัวใจ นี่แฟนมันจะเตะพระอาจารย์ไหมเนี่ย จะโดนเตะก็วันนี้นะครับเมื่อคืนฝันไม่ดีด้วย เดี๋ยวมอบก่อนให้แป้งนิดนึงนะครับ มอบก่อนให้แป้งเลย <coughs> ยิ้มถวานปานอีแลนแย่งหมาเน่า ยามเธอเศร้าหน้าละไม้คล้ายหน้าผี ยามเธอยิ้มช่างเย้ายวนควรทีดี ยิ้มอย่างนี้เตะคอพับสลบคาตี เราเล่นเราเล่น เอาครับเอาสรุปคุณเราเกิดมาเพื่ออะไรลูก ตอบถูกเดี๋ยวอาจารย์มอบรางวัลให้อันนี้ของแท้รุ่นแรกไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ตกน้ำกระจกไม่ตกเหล้าหลา ใช่ครับ คนเราเกิดมาเพื่อ ชดใช้กรรมก็ตอบไปแล้วพระอาจารย์ต้องการอีกคำตอบหนึ่ง ชดใช้กรรมก็ตอบไปแล้วคนเราจะเกิดมาเพื่อ
ชำระบาปค่ะ
ก็ชำระบาปตอบให้มันชัดๆอีกหน่อยได้ไหม ถ้าบาปล้างได้สไลด์ต้องขายดีกว่านี้แน่นอน ใส่ ฮะ เดี๋ยวมอบก่อนให้อีกอันหนึ่งดีกว่าไหนๆก็ออกมาแล้ว เป็นต้องมีสี่ขา เป็นกีตาร์ต้องมีหกสาย เป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชายเป็นอะไรก็ได้ขอให้มีเธอ นอกจากเกิดมาใช้กรรมแล้วทำอะไรนะ
ทำบุญค่ะ
ทำบุญ นอกจาก มันนึกอะไรไม่ออกก็ทำบุญอ่ะถือว่า เป็นคำตอบที่ เดี๋ยวปาเบอร์ใส่นะ เห็นหน้าแล้วอยากจะปาเบอร์ใส่ เบอร์อะไรครับ ไม่ใช่เบอร์รองเท้ามันโหดไปเบอร์รักแถบแบบรักเธอ ตบมือให้แป้งหน่อยครับตบมือให้แป้งหน่อยครับ รับไปเลยนะครับ ชิ้นนี้อยู่ในกุฏิพระอาจารย์ตลอดตอนนี้เหลืออยู่2 องค์ เหลืออยู่2 องค์ปกติจะบูชากันอยู่ที่500 บาทนะครับที่500 บาทแต่ว่า พระอาจารย์ เห็นเธอเป็นคนเด็กดีมีน้ำใจนะครับลองมามีกล้าแสดงออกก็ดีแล้วลูกกล้าแสดงออกในทางที่ดีนะครับก็500นะ500คือมันไม่คืออยู่ที่จิตสำนึกคนนะครับพระอาจารย์ให้ฟรีพระอาจารย์ให้ฟรีตบมือให้แป้งหน่อยครับ500นะ500หลุดไปแล้ว500อ้าวมองมาทางนี้ก่อน3 2 1 5 7 8 9โอ้พระอาจารย์มีเวลาน้อยมากมาทางนี้กันครับมองมาทางนี้กัน